สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่ในรายการฟังเรื่องผีนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจาก คุณกันจะมาเล่าให้ฟังครับ คุณกันเล่าว่า เมื่อสมัยก่อน ได้มีโอกาสไปเข้าค่าย เมื่อตอนนั้นคุณกันยังเป็นนักเรียน ชั้นมัธยมแห่งหนึ่ง สมัยนั้นคุณกันจะมีเพื่อนสนิทคือคุณมอส ไปไหนไปด้วยกันตลอด ตอนที่ไปเข้าค่ายก็ไปด้วยกัน นอนด้วยกัน แต่ก็แค่อยู่กันคนละกลุ่มเท่านั้น ครั้งนั้นครูพาไปเข้าค่ายที่อุทยานแห่งหนึ่งที่ภาคเหนือแล้วกันนะครับ ไม่บอกสถานที่ เดินทางไปตอน 6 โมงเช้า ถึงที่นั่นก็เกือบบ่ายสอง กว่าจะทำอะไรเสร็จก็เกือบค่ำ ตอนนั้นกันกับมอสสองคนกำลังช่วยกันกางเต็นท์ มอสรู้สึกว่าตรงนี้คนมันเยอะที่มันแคบ อยากได้ที่เงียบๆมากกว่า แต่กันก็ไม่ได้ปฏิเสธ เดินตามมอสออกไป มอสเดินวนไปวนมา จนหันไปเจอกับเนินดินหนึ่ง ขนาดไม่ใหญ่มากนัก มอสก็บอกว่ากางเต็นท์มันตรงนี้แหละ ห่างคนอื่นดี แถมยังเป็นมุมที่มองเห็นได้ทั่วอีก มอสเริ่มลงมือจัดแจงกางเต็นท์ กันก็ช่วยมอสจับ เหล็กสอดผ้าใบกางเต็นท์จนเรียบร้อย พอกางเต็นท์เสร็จครูก็เป่านกหวีดให้ไปรวมตัวกันกินข้าวเย็น กันได้ยินเสียงนกหวีดก็วิ่งตามไปทันที แต่ตอนที่กำลังวิ่ง ตาก็หันเหลือบมองไปเห็นมอสที่วิ่งตามมาอยู่ข้างๆ แต่แปลก เพราะว่าที่หลังมอสเนี่ยเหมือนมีเงาดำๆเกาะอยู่ พอหันมองไปดีๆอีกรอบหนึ่งก็ไม่เห็นมีอะไร คืนนั้นหลังจากที่กินข้าวเสร็จ ครูก็ให้ต่างคนต่างแยกย้ายไปอาบน้ำ คืนนั้นไม่มีภารกิจอะไรใดๆ เพราะว่าทุกคนเดินทางมาไกล รู้สึกเหนื่อยอ่อนกันมาก ในขณะที่กันกำลังเดินไปอาบน้ำ มอสก็เดินนำหน้า ทางเป็นทางดินแคบๆ ข้าง มีแต่ป่าไผ่ ก็รกพอสมควร ในตอนที่มอสเดินเดินอยู่ กันรู้สึกว่าเพื่อนคนที่เดินตามมา ทำไมเขาหยุดเดินเอาดื้อๆเลย ทั้งๆที่ตอนแรกก็เดินตามติดหลังมาแท้ๆ การหันไปมอง3คนที่เดินตามหลังมา3คนนั้นก็ชี้มือไปด้านหน้าด้วยท่าทางมันเหมือนกำลังตกใจเหมือนรู้สึกแปลกๆ กันก็มองตามที่3คนนั้นชี้ เขาก็ชี้ไปที่มอส การมองดูก็เห็นว่ามอสมีเลือดไหลเต็มเลย ทั้งแขนทั้งขาตรงคอ กันก็ถึงกับตัวเย็นวาบเพราะว่า ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน การเรียกมอสให้หยุดเดิน แต่พอมอสหยุดและหันมา ใบหน้าของมอสก็ไม่ต่างกัน มีสีเลือด สีแดงเข้ม ฟกช้ำเต็มหน้าไปหมด กันก็ตกใจยืนตัวแข็ง หันไปมองเพื่อนที่อยู่ด้านหลังก็เห็นว่าแต่ละคนวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทางไปแล้ว กันยืนนิ่งอยู่สักครู่ใหญ่ๆ แต่ตอนที่กำลังอึ้งกับภาพที่เห็นอยู่ มอสที่อยู่ด้านหน้ากันตอนนี้อยู่ดีๆก็ทำท่าจะวิ่ง พอการเรียกชื่อมอสดังๆร่างมอสก็พาวิ่งหายเข้าป่าไปเฉยเลย ทิ้งไว้แต่ความมึนงงและเสียงหัวใจที่เต้นแรงของกัน การรู้สึกตัวอีกทีตอนที่มีครูแล้วก็เพื่อนเดินมาเขย่าไหล่ ครูถามว่าเกิดอะไรขึ้น กันก็ไม่ได้ตอบเพราะว่าตอนนั้นปากคอสั่นตอบไม่ได้ ได้แต่ชี้มือให้ครูดูรอยเลือดตรงเท้าตรงพื้น แต่พอครูเอาไฟฉายส่องดูก็ไม่เห็นมีอะไร เพื่อนคนที่วิ่งหนีไปก่อนหน้านี้ชื่อแม็ก แม็กที่เดินพาครูมาก็รีบพูดขึ้นว่า มอสตอนที่เดินมาอาบน้ำในตัวมีแต่รอยแผลเลือดไหลเต็มไปหมดเลย ครูพอได้ยินก็ตกใจ เรียกให้ครูคนอื่นมาช่วย ครูที่มาช่วยกันตามหามอสก็หากันอยู่จนครึ่งค่อนคืนก็หาไม่เจอ จนมีครูคนหนึ่งโทรไปหาเจ้าหน้าที่อุทยานพอเจ้าที่อุทยานเขารู้ข่าว จึงมาช่วยกันออกตามหาอีกแรงหนึ่ง วันนั้นมอสหายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีแม้แต่รอยเท้าให้เห็น เจ้าหน้าที่ที่เดินป่าเก่งๆชำนาญก็ยังไม่เจอเบาะแส ทุกคนหลังจากที่หากันจนทุกซอกทุกมุม ก็หาไม่เจอก็กลับมา รวมตัวกันอีกทีแล้วก็บอกว่าจะออกตามหาอีกทีพรุ่งนี้ตอนเช้า แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังสั่งอีกว่าห้ามให้ใครที่อยู่ในบริเวณนี้ไปไหนคนเดียว ตกตอนประมาณตี 4เจ้าหน้าที่ครูอีกหลายสิบคนเลยกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างการเปิดเต็นท์ออกมาดูก็เห็นก็เลยเข้าไปดูด้วย ตอนนั้นทุกคนกำลังจุดธูปไหว้อะไรสักอย่างบนโต๊ะ ตรงกลางจะมีไก่ต้มมีเหล้ามีผลไม้ ตอนนั้นการคิดว่าน่าจะเป็นพิธีไหว้ผีไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรสักอย่าง ในตอนที่ทำพิธีก็รู้สึกว่า อยู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้น ทั้งๆที่แถวนั้นที่ไปก็เห็นมีหมาแค่ไม่กี่ตัวแต่กันก็รู้สึกว่ามันดังกังวานมาก ฟังแล้วก็อดขนลุกไม่ได้ พิธีนั้นทำโดยเสร็จใช้เวลาประมาณเกือบ20กว่านาที หลังจากที่ทุกคนนั่งรอแต่กันก็ไม่รู้ว่าเขารออะไรกันอยู่ ไม่นานเสียงวิทยุของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ดังขึ้น เป็นเสียงของการบอกข่าวดีว่าเจอตัวเด็กที่หายไปแล้วตอนนี้ก็ปลอดภัยดี ทุกคนแถวนั้นโล่งใจมากโดยเฉพาะกันเพราะว่าเป็นห่วงมอสมากจนนอนไม่หลับ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ไปรับตัวและสอบถามว่า จุดที่เจอเด็กนั้นคือที่ไหน เจ้าหน้าที่คนที่เจอมอสก็บอกว่าเขาเจอด้านล่างเกือบถึงตีนเขานู่น เจ้าหน้าที่บอกว่าครั้งแรกก็ไม่นึกว่าเป็นคน เห็นนั่งก้มหน้าคุดคู้ พอเอาไฟส่องหน้าก็เห็นว่าเป็นคน แต่ตรงที่ตรงนั้น ใต้ต้นตะเคียนเลยล่ะครับ เอาซะขวัญนี้ดีฟอเหมือนกัน หลังจากที่รับตัวมอสไปโรงพยาบาลกันก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเพื่อน พอเดินเข้าไปถึงต่างคนก็ต่างคุบกอดกันด้วยความดีใจ พอกอดกันเสร็จกันก็มองหารอยแผลที่เห็นในตัวมอสตอนนั้น แต่แปลกก็ไม่เห็นจะมีแผลสักกระรอยเดียว มอสสังเกตเห็นว่ากันนั่งนิ่งก็เลยถามว่าเป็นอะไร กันก็ถามไปว่าวันนั้นวิ่งหนีไปทำไม มอสทำหน้าเหมือนไม่เข้าใจว่ากันพูดถึงอะไร กันก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมด จนมอสอ้าปากค้างเลยว่าตัวเองเนี้ยไปเจอกับอะไรมา มอสบอกว่าตอนที่ขึ้นไปอุทยานก็รู้สึกว่าตัวร้อนๆเย็นๆยังไงก็บอกไม่ถูก ตอนที่กางเต็นท์อยู่ก็มีเสียงคนมาเรียก พอตอนจะไปอาบน้ำ จู่ๆก็มีเห็นคนตัวดำๆวิ่งออกมาจากห้องน้ำมันวิ่งไล่ทำท่าจะเอามือมาบีบคอ มอสเห็นก็เลยวิ่งหนี ตอนนั้นวิ่งเข้าไปในป่าแต่ก็แปลกเพราะว่าแทนที่ในป่าตอนนั้นมันจะมืดก็ดันไม่มืด แถมมีคนเดินกันเป็นขบวนเป็นแถวอีก เห็นมีคนเลยเดินตามไป แต่พอตามไปเข้าไปคุยกับเขา เขาก็ไม่ยอมตอบ ตอนนั้นหิวน้ำมากเพราะว่าเดินตามไปพักใหญ่ๆขอน้ำเขากินเขาก็ไม่ให้ เดินตามไปจนนานสองนานเลยรู้สึกตัวอีกที ฟ้ามืดแล้วก็ไปโผล่ตรงที่ครูพาแวะกินข้าวมาตอนกลางวัน กันก็รีบถามมอสไปเร็วปือเลยว่าตอนนั้น ที่แวะกินข้าวไปทำอะไรมาหรือเปล่า มอสก็บอกว่าก็กินข้าวเสร็จก็แค่เดินไปฉี่ ตรงฝั่งถนนตรงกันข้าม แถวนั้นมันไม่มีห้องน้ำก็เลยแอบไปฉี่ตรงต้นไม้สูงๆสองต้นข้างทาง พอกันได้ยินแบบนั้นก็ กันก็เข้าใจทุกอย่างเลยว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่กันก็ไม่ได้พูดอะไรไปเพราะว่าอาการมอสนั้นยังไม่ค่อยดีมากนัก ในขณะที่กันนั่งรถกลับบ้านกันก็คิดว่า ตรงที่มอสไปฉี่ไปทำอะไรที่ไม่ได้ขออนุญาต เขาอาจจะตามมาเล่นงาน ครับก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของคุณกันที่ส่งมาให้ผมอ่านเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ขอขอบคุณคุณกันมากนะครับ คุณผู้ฟัง คิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ให้ผมอ่านกันบ้างนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ผมขอให้ทุกคนฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ